มานำเสนอสินค้านะครับของ APOLIZ นะครับผมเป็น Digital Protractor นะครับหรือว่า Inclinometer นะครับตัวที่ หนึ่ง จะเป็น Pro สามหกศูนย์ นะครับ นะฮะรุ่น สี่ห้าหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์หนึ่ง H นะครับผม นะฮะตัว body นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถ set zero ได้นะครับโฮค่าได้นะครับ ตัวจะบอกองศา นะครับมีค่ามี on off นะครับ ตัว ฟังก์ชันที่ในแคตตาล็อกที่เป็นตัว H นะครับ ก็คือหมายความว่าจะมีรู นะครับ อยู่ด้านอยู่ภายในของ base ที่เป็นสแตนเลสนะครับ มีรูสองรู นะครับ ก็จะสามารถที่จะยึดน็อตได้ มีเกลียวอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นเป็นสกรูอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ ผมก็สามารถเอาไปยึดกับ base นะครับ สามารถที่จะวัดองศาได้นะครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ผมของ APOLIZ นะครับ เป็นรุ่น สี่ห้าหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์หนึ่ง Plus นะครับผมรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีไฟนะครับ หน้าจอก็จะใหญ่กว่า นะครับผมโฮค่าได้นะครับผมเซตศูนย์ได้นะครับ เพิ่มฟังก์ชันไฟเข้ามานะครับ ตัว base เป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านฐานจะมีแม่เหล็กสองตัว นะครับ นะฮะ ครับผมหน่วยที่ใช้วัดนะครับ หน่วยที่ใช้วัดก็จะเพิ่มนอกนอกจากองศานะครับ ก็จะมีมิลลิเมตร per เมตรนะครับ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมี in slash in foot นะครับผม นะฮะแล้วก็จะมีองศานะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ หน่วย นะครับผมตัวนี้ก็หน้าจอจะใหญ่ขึ้นนะครับ จากกว่ารุ่นเดิมนะครับ นะฮะมีตัวลูกศรชี้ด้านบวกด้านลบ นะครับผมมีไฟนะครับ แล้วก็ความละเอียดก็เพิ่มขึ้นนะครับผมนะฮะอันนี้จะบอก สองตำแหน่งนะฮะละเอียดทีละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า องศานะครับ ถ้าพูดถึงองศานะครับ ถ้ารุ่นนี้จะบอกทีละ หนึ่งตำแหน่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง องศา นะครับผม หากสนใจตัว สอง รุ่นนี้นะครับผมตัว Digital Protractor Inclinometer นะครับ ก็ลองเข้าไป โหลดแคตตาล็อกกับดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ บี เอ็น ซี tooling dot com